สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับทำการเปลี่ยนแบตของเราก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแบต 12 โวลต์นะครับแบตตะกั่ว 12 แอมป์นะครับ ตัวนี้ไปทำการเปลี่ยนนะครับ แบบ อนุกรมนะครับ เรามารับชมเลยนะครับ โดยช่าง A และช่าง B นะครับ จะทำการเปลี่ยน
ช่างบีช่างเอ
อันนี้ช่าง
หนุ่มนี้
A ครับ อันนี้ช่าง B อ๋ออันนั้น A อันนั้น B
โอ้ย
ช่างสองคนก็จะค่อยๆเปลี่ยนทีละลูกนะครับ
ถอดดีกว่าเนี่ย
ทำให้เกิดความชำนาญ จำได้ป่ะล่ะ
อะไรครับ
ขยับมากันมัน
ก่อนนี้ก่อนก่อนนี้ก่อน
เอ๊โอสวาเนี่ยเว้ย
โอ้
เอา
เอา
แล้วก็วางแบตเลยนะฮะ วางแบตลงไป เอาคือบอกบวก เอายังก็เอา
ถือครับ
อะไรถูกแล้ว
ช่างไหนก็คือเก่าหันละมันสิได้ใช้คือเก่าหันละ อ่ะ
เอ
หนักด้วยนี่ แบตไหมบ่ครับแม่นแบตไหม ติดป่ะเนี่ยพอดีเนาะ
เปรียบ
มันแถมน็อตได้ปะ
แถมครับ
สีเดี๋ยว
สายตรงนี้ครับ เปลี่ยนผู้ว่าใส่เดือด
ขันยังไงครับเดี๋ยวขันไล่ไปทีละชิ้นก่อนอย่าเพิ่ง เอาเริ่มจากลูกไหน
ครับ
เริ่มจากลูกไหน
ลูกนี้ครับ
เริ่มจากลูกนี้ อันนี้ทำง่าย เพลงไหนเอา อันนี้แดงบ่
ครับ
ลบมันต้องอยู่พี่เข้าใจบ่
ครับ
อันนี้ยังเนี่ย บวกปุ๊บอันนี้ก็ต้องลบกับบวกก็ต้องอยู่นี่เห็นไหม
บวกครับ ใส่ลบครับลบครับ เนี่ยครับ งงว่ามันไม่อยู่นี่เองเลย
เดี๋ยว ถูกต้องได้
ที่ระเบิดถูกแล้วครับ
ค่อยๆขันไปทีละเล็กทีละน้อย ขันไปขันนั้นก่อน เริ่มคุณเริ่มจากลูกนี่สมมติคุณเริ่มจากลูกนี่ลูกแรก
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น บวกอันนี้มาลบอันนี้ลบมา
บวก ครับ บวก บวก
อันนี้บวกมาลบ
อันนี้บวกมาลบ เอาน็อตมา
โอ้ยเอาน็อตมาขันมาเนี่ย เราก็ใช้น็อตใหม่นะครับ
น็อตที่ใส่ปะ
โดยช่างผู้ทำงานนาน
ทำงานนาน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งข้อต่อตัวนี้อย่าเพิ่ง
อันนี้ฟิว
ช่างบี
ฟิว
ไอ้น็อตแล้ว
อันนี้ช่าง B
มีช่างเอ
อันนี้ช่าง A
ก็ได้ครับ
อันนี้ก็ขันให้แน่นนะครับช่าง เอาแน่นๆนะครับนายช่าง อย่าให้มันหลวมนะครับ อย่าให้มันหลวมผมที่คำบอก ให้มันสนิท แล้วก็ปิดจุก สายไฟไหม้กับพ่อย่อมใส่เขา
เอ้า
ใส่
มันดีแล้วครับ
ใส่เก่านี่ล่ะมันบ่ฮอด
มันบ่หอดเนาะคือว่าเส้นหนึ่งบ่หอดเอาเส้นเดิมแหละ อันนี้เขาใหม่เขาใส่เขา
เดี๋ยวใส่ประโยชน์ สิใส่บุ
ไม่ใช่อยู่อ่ะ
ใส่อยู่ละ
บ่ละเพื่อน รถเลย
นะครับ
ไปขายก็400ก็เลย
คนละ5 บาท
บ่แม่นนะ มันต้องร้อยขึ้นละ
บ่หอด
บ่ฮอดครับขนาดเป็นรถใหญ่รถมอเตอร์ไซค์บ่ฮอดร้อย
บ่ฮอดดอก
ทำบอนสว่าง
มันบ่ใหญ่กว่ามอไซค์บ่นี่
ใหญ่กว่ามอไซค์เหรอส่ำแบบอัน
ได้ปะ อ่ะ
พวกบิ๊กไบค์
50
ปิดสวิตช์ไปอยู่เนาะ
ครับนี่เลยครับกุญแจก็ไม่ได้เปิดนะ
กุญแจอยู่น้ำไหนตัว อยู่ลำคูครับ อันนี้ก็จะเป็นการปิดจ็อบนะครับสำหรับวันนี้
ใช่นะ
อ้าวใส่บวกกับลบทีนี้ ต่อบวกกับลบที่ขั้วของ กล่อง
ข้อของแบบ
MCU
อู้
อ่า
ดีเลย
ทำให้มันแน่นๆนะครับ ไม่เป็นไรนี่นะครับเราก็ทำการปิดฝาเรียบร้อยนะครับ ชิมโดยช่างเบียร์ทีนี้เราจะทำการเทสนะครับอ้าว ขับลองดูนะครับ
พุ่งเลยนะ
เราต้องปลดล็อกเกียร์พีก่อนนะครับโอ้โห วิ่งชิวเลยนะครับตอนนี้ บิดลองดูครับโอ้โห นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ หัวหน้าจะทำการ test นะครับ ขี่ได้ไหมครับ
test รถหรือ test คน
test รถครับ
อ๋อ test รถ
ต้องกดปุ่ม P ก่อนนะครับ
โอ้
โอ้แรงนะครับเปลี่ยนแบตใหม่
รถคือดำฮะ